เพราะว่าถ้าไลฟ์เยอะกว่านี้แบตจะหมดนะคะ แบตจะหมดก็เลยไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ ไลฟ์แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะไม่มีคลิปลง จะต้องอัดคลิปไปก่อน จะเอาโทรศัพท์ไปอัดคลิปเพ้ราะว่า
โอ ไปแล้วแม่เอ๊ะบอสไปแล้วแม่บอสเล่นละแม่
เอาไปเลย
บอสไปแล้วแม่
เตอ
ปะคอเนี่ยห้องน่ะ ไปแล้วแม่บอส
ปลาขึ้นเนาะ บังเหยอะบอส <laughs> บอสแล้วแม่
ไป
เอ้ยลงแล้วลงลง ลงเอ้ยลงแล้วนะ
จบแล้วไปกินจักแล้วละตือ
เออ
เพราะมันซ้อนกันต้นแล้วมันก็ขึ้นที่มือบัว
มัน
มันลงแก๊สแล้วก็แล้วนะจะน้อยจะนั่นมาขึ้นอีก
จะไล่มันขึ้นอีกจะไล่มันขึ้นอีก
ขึ้นมาขึ้นอยู่แล้วไงมาขึ้นมากินมากระไปก็ละเนาะบ่
บ่ทัน ปลาคอตัวบักเหยอะ โอ้ยบ่ได้ พลาดเลย พ่อและหอย
แล้วก็ยังก็ไปเก็บแล้วก็ต้องไปเก็บ ปูเอ็มเอ็ม
เอ็มไปเอาแม่ปูเอ็ม
มึงกับปูเอ็มเอ็มมึงกับปูเอ็มเอ็มมึงกับปูนะเอ็มเอ็มมึงเลยเอ็มมึงกับปูนะ เอ็มมึงกับปูเอ็ม มึงกับปูนะ
แต่ <laughs> ปลา
พ่อมึงนะฮะ
ปลาบืนขึ้นค่ะ ปลาบืนขึ้นตัวบักใหญ่
โอ้ย
ตัวบักใหญ่ประมาณโลกว่า2 โลประมาณนี้ ตัวใหญ่อีหลีซ้ำขา
นี่ มาเกอร์
เมื่อกี้นี้แต่ว่า บาดนี้เพิ่นเห็นคนเนาะตอนแรกมันบืนขึ้นฝั่งบาดนี้เพิ่นเห็นคนเนาะมันก็บืนลงเลยบาดนี้ โอ้ยแบบบ่ได้เลย แต่ว่าไม่เป็นไรมันก็อยู่ในสระนี่แหละ พอเฮาสูบซาน้ำแห้งแล้วมันก็สิขึ้นเองอะค่ะ
นอนสล
แม่เฮาก็สิได้เองอะนะเพราะว่ามันโตใหญ่แฮง
ับตาในกอง ก็นอนบ่ให้กินกล้วย
<laughs>
ไปหวยไปสอนไปซิว เอ๊ะพอเตี้ยวมันใจแก้งอีก
เลย
ไปใช้เบ็ดได้ปลาคอยยังติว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  เงี้ยไหม
ไม้ที่เขาต้องเอากันไว้เอามันน้อย กัน
เออได้เอาไม้น้อยเอาก่อนเลย เพื่อสิแก้แย้งค่ะทุกคน
มาโต๊ะนะ ต้องกองนี่เลยนะ
อะไรแม่หุงแยง
เอาอย่างเงี้ยเอาไหม
เอาไปจี้เด้อปู มึงหันได้เหรอปอย
ได้
<laughs>
ปูแม่เยอะ
ปูแดง นะเอม อ่า <laughs> เต๋อหอย
หมอหัน
ตกซะ
ถ้ามึงฮีดบ่มีนะอ่อน
ปลาดุก ประมาณ100 120ประมาณนี้นะคะ
จีออยเนาะปลาดุกเมื่อกี้เนาะ
มีคนถาม
มันยำเนื้อตัวห้าวตัว
แจ่วเมื่อเช้านี่กะแจ่วเมื่อวานนี่กะแจ่วแจ่วสองโต๊ะน้องนั้น
เนี่ยซุปจะเฮ็ดคนรวย
อีไหม ปลาคอเราก็เอ็ดไปซ้ำบอยไม่กิน
ร้านเอ็มมาโยเกอร์กัน เออ เอาไปเอ็ดก็เลยมันเต้น
ตัวน้อยสกะไคตัวบางอยู่
เจ้าเหรอไม่อ๋อ
อีแม่
ส่ง
กะไอ้งวดนี่กันเบอร์เราแล้วกะลำมาเอาไว้เอง
พันเห็นนะก็ว่ามันซัวแล้วเลย
ว้าว
มันคือน้อยน้อย
เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยเอง ไปเถอะอุ้ยไปเดี๋ยวไปเถอะอุ้ยนะ
เธอเบิ่งเด้อค่ะเธอเบิ่ง
มึงให้เบิ่งกับ เบิ่งแม่กระเป๋าเรานะมันจะเงิน
ต้องแบตก่อน
เราก็เบิ่งกูนี่เนาะ มือแปะแผะเรียกแพะเข้ามาแพะไม่มาเอามือกอดอก
เอาไม้ออกค่ะ เอาไม้ออกแล้วบัดนี้เราสิทำการแก้แย้งค่ะ
ไม่เอาไว้สู้สู้มีเอาไว้
เข้าใจอยู่บ่คะคำว่าแก้แย้ง แก้เอาปลาปลาซิวปลาสร้อยปลาน้อยค่ะ
บอกว่าก็อย่ามาว้าวนำกันเลย ตอนมาเทปบอกอ้วนเลย
ถ้างั้นคลิปนี้เจ๊ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ เพิ่นจบพังเด้อลูก
ไปอาบน้ำไปลงที่ตม
มันจบพังเด้อทุกคน ไลฟ์สดครั้งแรกก็เลย อันนี้บ่เป็นค่ะ บ๊ายบายค่ะ เพิ่นจบพังเลยหึ